สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนของคุณครูเมย์พร้อมที่จะเริ่มเรียนกันหรือยังคะวันนี้เนื้อหาของบทเรียนเรื่องอะไรไปรับชมรับฟังกันเลยนะคะทุกคน วันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันนะคะ เราจะเริ่มตั้งแต่การเปิดโปรแกรม Paint นะคะ การบันทึกงาน การวาดรูปและการแก้ไขต่างๆนะคะ มาเริ่มที่การเปิดโปรแกรมกันเลย วิธีการเปิดนะคะ วิธีแรกเราเริ่มที่ตัวเริ่มต้นนะคะ เสร็จแล้วเลื่อนค้นหานะคะ Windows Accessory นะคะ กดเปิดเข้าไปนะคะ ตรงนี้แล้วเลือกโปรแกรม Paint นะคะ คลิกขึ้นมาโปรแกรม Paint ก็จะเปิดให้นะคะ อันนี้เป็นการเปิดวิธีที่1นะคะ ปิดนะคะ กากบาทจากตรงนี้ได้เลย เป็นการปิดวิธีที่ 1 เช่นกันนะคะ การเปิดอีกวิธีหนึ่งถ้ามีไอคอนอยู่ที่หน้าจอนะคะ เป็นโปรแกรม Paint นะคะ ให้เราดับเบิลคลิกขึ้นมา โดยการกด 2 ครั้งนะคะ ก็จะได้โปรแกรม Paint ขึ้นมาใช้งาน ส่วนปิดอีกวิธีหนึ่งนะคะ ไปที่คำว่าไฟล์ แล้วเลือก Exit ตรงนี้นะคะ เป็นการปิดหรือจบการทำงานเดี๋ยวเรามาเปิดใช้งานวาดรูปกันเลยนะคะ พื้นฐานที่จะให้วาดรูปในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของการวาดนกนะคะ ง่ายๆนะคะ นกอย่างนี้นะคะ ง่ายมากไม่ยากเลยนะคะ ถ้านักเรียนมีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ หรือมีโปรแกรมมี iPad อยู่ที่บ้านสามารถวาดไปพร้อมกับตอนที่เรียนได้เลยนะคะ ถ้าไม่มี เดี๋ยวเวลามาเรียนที่โรงเรียนเนี่ย ก็ค่อยมาวาดพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ อันนี้รูปนกนะคะ เราจะมาเริ่มกันเลย เครื่องมือต่างๆของโปรแกรม Paint เนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวครูจะพาไปดูนะคะ ในหน้าแรกในส่วนประกอบเนี่ย ตรงส่วนด้านบนนะคะ จะเป็นของการบันทึก การย้อนกลับไปข้างหน้า กลับมาข้างหลังนะคะ การเซฟงานก็จะไปที่คำว่าไฟล์ แล้วเลือกเซฟ หรือ Save As นะคะ ตรงนี้ก็ค้นหางานเก่าๆได้นะคะ ส่วนที่เหลือนะคะ ตรงนี้จะเป็นของการปิด นะคะ ปิดโปรแกรม ตรงนี้การย่อลงมาเก็บไว้ข้างล่างนะคะ อันนี้เป็นการ ย่อขยายนะ ให้เล็กหรือใหญ่นะคะ ของโปรแกรมในหน้าต่างโปรแกรม ส่วนประกอบต่างๆต่อมานะคะ ในหน้าแรกในหน้า Home นะคะ เราจะมี clipboard นะคะ Image เครื่องมือ รูปร่าง แล้วก็ Color นะคะ 4-5 อันตรงนี้ด้วยกันนะคะ ที่เราใช้บ่อยที่สุดก็จะเป็นในฝั่งเครื่องมือ Tool นะคะ ตรงนี้ ส่วนใน clipboard เนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้นะคะ อันแรกของ clipboard นะคะจะเป็นการ paste หรือการวาง การตัดนะคะ การ Copy ต่อมาที่ Image นะคะ จะเป็นการจัดการเกี่ยวกับรูปนะคะ จะมีเรื่องของการ select หรือการเลือกนะคะ เลือกโดยแบบสี่เหลี่ยมหรือแบบวาดเองนะคะ เลือกทั้งหมดก็ได้นะคะ ตรงนี้เป็นการ crop เฉพาะส่วนที่เราต้องการจะเหลือแค่ส่วนนั้นนะคะ Resize นะคะ ตรงนี้จะเป็นการปรับขนาดเล็กใหญ่นะคะของรูป Rotate นะคะ เป็นการพลิก พลิกแบบพลิกซ้ายพลิกขวานะคะพลิกกลับบนลงล่างนะคะ ตรงนี้ต่อมาที่เครื่องมือนะคะที่เราจะใช้วาดกันนะคะ ก็จะเป็นดินสอ เมื่อเลือกมาแล้วก็จะได้รูปดินสอนะคะ เราก็สามารถวาดภาพได้เลย ถังสีเลือกมาแล้วก็จะเทสีได้เลยนะคะ ตรงนี้ตัว A จะเป็นรูปแบบของการพิมพ์นะคะ ตรงนี้นะคะ พิมพ์ชื่อ พิมพ์ชื่อเล่น พิมพ์ชั้น พิมพ์ข้อความต่างๆนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งมาอธิบายเครื่องมือกันก่อนนะคะ ต่อมาที่ยางลบนะคะ ตรงนี้เมื่อเราทำผิดนะคะยางลบที่เราเลือกมาอาจจะก้อนเล็กไปนิดนึงนะคะ ก็ให้เราเพิ่มขนาดเขาได้จากตรงไซส์ตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็จะได้ใหญ่อีกหน่อยนึง หรือจะกดตัว Ctrl แล้วกดเครื่องหมายบวกนะคะ เพื่อเพิ่มยางลบเขาเข้าไปนะคะ ตรงนี้ขนาดเขาก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะคล้ายๆหลอดนะคะ เราเรียกว่า color picker นะคะ เมื่อเรามีสีที่อยู่ตรงเนี้ยหลายๆสีแล้วเราไม่รู้ว่าพื้นที่ที่เราลงสีไว้เนี่ยเป็นสีอะไร เราสามารถเอาตัวนี้นะคะ ไปดูดสีขึ้นมาเพื่อที่เราจะได้ลงสีตรงกันนะคะ แว่นขยายตรงนี้เป็นการขยายในส่วนที่เราจะทำงานนะคะ ส่วนที่เล็กให้ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถลดเปอร์เซ็นต์กลับไปได้นะคะ ตรงนี้ มาต่อกันที่พู่กันนะคะ พู่กันเนี่ยจะมีปลายหัวพู่กันเนี่ย หลายแบบมากอยู่ที่เราเลือกใช้นะคะ มีหลายรูปแบบให้เราเลือกใช้นะคะ ต่อมาที่รูปร่าง รูปร่างที่เราเห็นเนี่ยจะมีรูปร่างพื้นฐานมากมายนะคะ เราสามารถเอามาใช้ได้เลยนะคะนำมาใช้ได้เลย แล้วก็ปรับขนาดเอานะคะ เส้นตรงกับเส้นโค้งเนี่ยการทำงานต่างกันนะคะ เดี๋ยวจะได้ใช้ตอนที่เราวาดเลย มาต่อกันที่สีตรงนี้นะคะ Color 1 Color 2 นะคะ จะมีสีให้แล้วก็จะมีสีเพิ่มเติมอีกจาก Edit Color นะคะ ตรงนี้นักเรียนสามารถเข้าไปเลือกได้ อันนี้เป็นการนำไปสู่ Paint 3D นะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มวาดนกกันเลยนะคะ ดูรูปนกของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขั้นตอนการวาดในขั้นตอนแรกคือวาดเป็นวงกลมถูกไหมคะ เป็นตัวนก ต่อมาก็ใส่ส่วนประกอบต่างๆของนกก็คือดวงตา ปาก ปีกนะคะ แล้วก็ลบส่วนที่เราไม่ต้องการ แล้วก็ใส่เท้าเข้าไปนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ลงสีให้สวยงามนะคะ เริ่มกันที่วงกลม เลือกวงกลมขึ้นมานะคะ แล้วก็วาดเอาตามขนาดที่เราพอใจเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ คลิกเพื่อเปลี่ยนเครื่องมือวงกลมจะได้ไม่แก้ไขนะคะ ต่อมาเราจะทำอะไรคะ เริ่มที่ปีกก่อนนะคะ เราก็จะมีวงกลมปีกบน เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเครื่องมือนะคะ เพื่อที่ให้หลุดจากวงกลมเดิม แล้วก็เลือกมาอีกหนึ่งวงกลมให้ใหญ่ๆหน่อยก็ได้นะคะ ตรงนี้ให้ซ้อนทับกัน เดี๋ยวเราจะทำปีกนะคะ ถ้าปีกต่ำเนี่ยนกก็จะตก ก็ให้ปีกเป็นยกๆหน่อยนะคะ ตรงนี้ เส้นต่อมาคือเส้นโค้งนะคะ เส้นเป็นเส้นโค้งเส้นหยัก เส้นนี้สามารถปรับโค้งได้2ครั้งนะคะ นักเรียนก็เลือกไปนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ปรับมา ก็จะได้เป็นปีกนก นะคะ ตรงนี้ถ้ามันไม่สวย เราก็สามารถย้อนกลับไปได้นะคะ แล้วเลือกใหม่ ทำการเลือกเส้นใหม่ ปีกเราจะเริ่มจากตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้นะคะ เพื่อความสวยงาม ก็จะได้ปีก ถ้าเราจะปรับครั้งเดียวเราก็แค่เปลี่ยนเครื่องมือ ต่อมาก็เป็นปากนกนะคะ ปากนกก็จะแหลมๆหน่อย ก็ยื่นปากออกมา ดูด้วยนะคะว่า เรา ทำให้มันทะลุหรือเปล่า ก็ต้องปิดนะคะ ถ้ามันทะลุเนี่ยเวลาเทสีมันอาจจะไม่สวยงามนะคะ ทะลุไปพื้นหลัง ต่อมาเราค่อยลบในส่วนที่เราไม่ต้องการ ตรงนี้ต้องเรียนต้องใช้ความใจเย็นนิดนึงนะคะ พิถีพิถันกับการลบนิดนึง เพราะบางทีอาจจะพลาดไปแล้วทำให้เป็นรอยขาดได้นะคะ ถ้ามันขาดนักเรียนก็ต่อนะคะ ตรงนี้ ก็ลบ ไป เมื่อเราลบเรียบร้อยแล้วก็จะได้ปีกที่สวยงาม ต่อมาขาดอะไรคะ ขาดลูกตานะคะ ขาดลูกตานั่นเอง เติมลูกตาเข้าไป เสร็จแล้วก็เติมขาให้นก ขานกกำลังบิน ก็ขยับให้ชิดกัน ขานกกำลังบินนะคะ เติม ปลายเท้าให้นกนิดนึง เวลาขีดเส้นตรงนะคะ ถ้ามันอยู่ใกล้กันเนี่ย มันจะเป็นการขยับ นักเรียนก็เปลี่ยนไปขีด ฝั่งที่มันอยู่ใกล้ๆกันก็ได้นะคะ เหมือนที่คุณครูทำให้ดู เราได้นกแล้วนะคะ ต่อไปเราจะลงสีก็ไปเลือกที่ถังสี นกเราสีอะไรดีคะ สีออกเหลืองๆ ก็เทสีเหลือง ปีกสีเหลือง ตัวก็ออกครีมครีมเหลืองๆหน่อย ปากสีชมพูนะคะ ตาสีอะไรดี ตาสีดำ มีตาดำตาขาวนะคะ ขออภัย ตาขาวอยู่ข้างบน ตาดำนะคะ ตรงนี้ที่เหลือเราก็สามารถตกแต่งให้สวยงามได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใส่ก้อนเมฆเข้าไปนะคะ ใส่ก้อนเมฆนกบินบนท้องฟ้า เราก็เลือกจากตรงนี้ แล้วก็ลบในส่วนที่เขาเกินออกมานะคะ ลบใจเย็นๆนะคะ ตรงนี้ อันนี้ก็ต้องใช้สมาธินิดนึงนะ เรียบร้อยแล้วก็มาเทสีท้องฟ้ากัน สีก้อนเมฆเป็นสีเข้มนิดนึงนะคะสมมุติว่าครูเทสีฟ้าไปเยอะมากตรงนี้นะคะ ครูจำไม่ได้ว่าครูใช้ฟ้าไหน ครูก็ไปเลือก Color Picker ตรงนี้นะคะ มาดูดสีนี้เขาก็จะเปลี่ยนมาให้ สามารถเทฝั่งนี้ได้เลยนะคะ สีพื้นเป็นสีฟ้า เรียบร้อยนะคะ นกของเรา ทีนี้เราจะเซฟงาน เซฟได้อย่างไรนะคะ กดตัวเซฟตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็จะขึ้นคำว่าเซฟให้ หรือไปที่คำว่าไฟล์ แล้วเลือก save as นะคะ เราเลือกพื้นที่ที่เราต้องการจะเซฟ สมมติครูจะเซฟไว้หน้าจอนะคะครูก็ตั้งชื่อเลือกที่เดสก์ท็อปนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ตั้งชื่อว่านก นะคะ นกคูเม เรียบร้อย แล้วก็กดเซฟหรือบันทึกนะคะ ตรงนี้พิมพ์ชื่อไว้ในงานด้วยก็ได้นะคะ ก็เลือกที่ตัว A แล้วเลือกพื้นที่ที่เราต้องการจะพิมพ์นะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อเราลงไป เปลี่ยนเป็นสีดำก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อย กลับมาอีกทีหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะในส่วนของข้อความนะคะ เวลาเราเลือกตัว A เนี่ย มันจะพาเรามาในส่วนของข้อความนะคะ กดที่ตัว A นะคะ แล้วเขาจะพาเรามาในส่วนของการจัดการข้อความ ตรงนี้ก็มีการเปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนขนาดให้เป็นตัวหนา ตัวเอียง ขีดเส้นใต้ เปลี่ยนสีฟอนต์ได้นะคะ เมื่อเราพิมพ์ไปแล้วนะคะ ถ้ามันผิดเนี่ยเราก็ต้องลบนะคะ เราไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ ถ้ามันหลุดจากการพิมพ์ แต่ถ้าเราพิมพ์ใหม่ตรงนี้ยังแก้ไขได้นะคะ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยใส่กรอบครอบไว้ด้วยก็ได้นะคะ ก็ครอบไว้ ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวครูขอเทสีพื้นเป็นสีขาวนิดนึงนะคะ จะได้เห็นชื่อชัดๆตรงนี้ แต่ทางที่ดีก็ให้พิมพ์ชื่อไว้ก่อนที่จะลงมือทำงานนะคะ แล้วเราก็เซฟอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ นักเรียนลองทำดูนะคะ ฝึกวาดด้วยมือก็ได้ แต่ว่าขั้นตอนก็ทำให้เหมือนกันตรงนี้ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ ลองฝึกทำเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบทเรียนในวันนี้ เข้าใจไหม ถ้าไม่เข้าใจให้ย้อนกลับไปเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ แล้วทำตามขั้นตอน ถ้าครั้งที่หนึ่งยังไม่เข้าใจ ให้ย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ขอบใจนักเรียนทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ เจอกันในครั้งถัดไป สวัสดีค่ะ